ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่กับผมเอง Ikky คนเดิมนะฮะ ช่วงที่ผมไม่ได้อัดเกมนะผมไม่ค่อยสบายนะเจ็บคอ แล้วตอนนี้ผมก็หายแล้วเป็นไงคิดถึงกันไหมถ้าคิดถึงก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่กันในแมป All Star Battle เลยไม่ใช่ All Star Tower Defense นั่นเอง เฮ้ยใครวะ นี่นะฮะ ที่ผมเล่นประมาณอาทิตย์กว่าแล้วอ่ะ53ก็ยังกากอยู่เหมือนเดิม นี่ตัวที่ผมใช้นะ แมวตัวนี้ผมจะใช้เป็นนี่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ถ้าผมไม่ได้เก่งอังกฤษนะไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> โอ้มันอันที่9ผมเพิ่งเล่นอันที่6เองอันที่7ยังไม่เริ่มเลย อันที่13เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมหาห้องเชิญนะ เพราะตอนนี้มันนานมากเลยนะกว่าจะหาเจอ โอเคครับนะตอนนี้ผมก็หาห้องเจอแล้วนะครับนะ อยู่ ในห้องใครก็ไม่รู้นะมี3คน ใช่ใช่เป็นบอส ตัว3อ่ะบอสคนที่3อ่ะนั่นแหละ อันดับแรกผมก็จะวางไอ้นี่ไปนะฮะ อู้เสียงดังมากเลยมัน เสียงดังจริงๆเลย คุณท่านผู้ชมอาจจะได้ยินแบบเบาๆนะครับผมได้ยินดังมากเลยใส่หูฟังอ่ะอาจจะได้ยินเหมือนกันนะได้ดังแบบมากๆเลย สาเหตุที่ผมวางตัวนี้ก่อนเพราะว่าอะไรวะมันโจมตีแรงแล้วก็เร็วนะแล้วก็โจมตีไกลด้วยชอบ ตอนนี้ รอเงินนะรอเงินเพื่ออัพนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนั้นนะ เพราะว่า ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันนะ จะพูดยังไงดีอ่ะ ขี้เกียจอะไรใช่ แล้วก็ไม่สบายด้วยช่วงนั้น ก็เลยไม่ได้ลง สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะ เล่นในมือถือเล่นไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวสอนให้ก็ได้นะ จะเล่นง่ายกว่าเดิมนะ อันดับแรก อันเริ่มต้นคุณจะมีนารูโตะกับอะไรวะ ไม่รู้ นั่นแหละ ให้กดไปที่ตัวละครด้านล่างนะ เลือกมาตัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็หาที่วางนะ ไอ้แดงๆแบบนี้วางไม่ได้นะ ถ้าให้เป็นสีเขียวๆอ่ะ พอได้แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะ ไอ้สีเขียวๆด้านขวามืออ่ะ ใช่ แล้วก็กด ปุ๊บ เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะ กดปุ๊บ นี่มันก็จะวางให้เลย เป็นไงล่ะ ได้เป็นยัง อันนี้คร่าวๆนะ ส่วนวิธีการอัพ ก็ กดไปที่ตัวละครนะ ก็เหมือน Tower Defense อะ แต่ว่าจะ ยังไงอะ skill สวยกว่า Tower Defense นะครับ สภาพก็ดูดีหน่อยนึง ส่วน Tower Defense น่าจะอัดไปแล้วมั้ง หรือว่ายังไม่รู้เหมือนกัน ได้ตังค์ครบแล้วนะ แล้วก็มาอัพไป นี่ skill ใหม่ยังสวยเลย ถ้าจบเกมนี้ผมจะเล่นให้ประมาณให้ดูประมาณ2ตานะ หลังจากนั้นผมก็จะไปเล่นเกมรถถังต่อ เดี๋ยวลงพรุ่งนี้เอามา ถ้าเอาก็คอมเมนต์ด้วยนะ เกมรถถัง World of Tank อ่ะ แต่อยู่ใน Roblox อ่ะ <laughs> ผมมีอยู่นะ World of Tank อ่ะ ก็ยังกากอยู่เลย ทุกคนจะดูไหม ดูก็คอมเมนต์มาเหมือนเดิมนะ ไม่ดูก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะ เข้าใจ นี่อัพเต็มแล้วนะ ร่างอัพเต็มก็จะเวอร์ๆ ไม่มีอะไรนะ ส่วนนี้ก็ของใครก็ไม่รู้ มันชื่ออะไรเหมือนกัน เพราะผมไม่เคยดูหรอกไอ้หนังพวกเนี้ย จะชอบดูแต่โจโจ้ <laughs> เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้มันตีเร็วแล้วก็ตีไกลชอบมากเลย แล้วผมก็ได้ก้อนเมฆจากการใส่โค้ด แล้วก็ซื้อท่ามาราคา500ใส่โค้ดมา โค้ดก็ไปดูในช่อง YouTube อื่นๆก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปดูจากช่องเข้ามาหมดเลย อัพ แนะนำนะ ให้ท่านผู้ชมซื้อสักตัว2ตัวแล้วก็อัพให้เต็มก่อนนะ ค่อยไปซื้อตัวอื่นมา ไม่งั้น อะไรอ่ะ เกมมันจะจบเร็วเกิน เพราะว่า พวกเนี้ย ศัตรูมันจะเดินเข้าป้อมด้วยความเร็ว ถ้าเล่นคนเดียวนะ แต่ถ้าเล่นเป็น กลุ่มแบบเนี้ยก็ เอากี่ตัวมาก็ได้วางไว้เลย <laughs> รอ เรียบร้อย รออีก 2,000 นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ได้มา1,000แล้วนะ ก็ได้ไปเลย แล้วก็รออีก1,000เรียบร้อยแล้วครับ ได้1,000แล้ว อัพ แล้วก็1,500เนาะ 2ตัวเนาะ เรียบร้อย1,500แล้ว ผมอาจจะพูดแบบ พูดไปเรื่อยไปเรื่อยเปื่อย บ่นให้ฟังอ่ะ ก็อย่าไปฟังเลย ดูเกมเอาก็พอ นี่นะ เราอัพเต็มกับ เยอะมากเลยนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่ง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ฮะ บอสมาถึงแล้วนะครับ นี่ดูเลือดบอสนะ ดูไปเรื่อยๆ กดแบบรัวๆเลย ถ้าดูค้างวันนี้เลือดมันจะไม่ลดนะ ต้องแบบกดแบบรัวๆ เราถึงจะรู้นะ 1,300 1,200 1,600 แล้วมันตาย ได้ทีมโหดมากเลย โคตรเจ๋ง โอ้ ตัวนี้ตัวกากไม่ต้องหรอก ได้เพชรมา4อันนะฮะ เล่นอีกเกมนึงเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ได้มาหาห้องเจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นบอสตัวที่5ใช่ คนเล่นก็3คนเหมือนเดิม แต่ว่าเวลเยอะกว่าเมื่อกี้นะฮะ เหมือนเดิมเลย วางตัวเดิม ไม่รู้จะวางได้หรือเปล่า นี่ถ้าวางไม่ได้ก็วางตรงนี้เอานะฮะ เสียงอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะ ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ไม่อยากจะเปลี่ยนเสียงก็เปลี่ยน มันชื่ออะไรตัวน่ะ ทั้งสองตัวเลยอะ ใครที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็บอกด้วยนะว่ามันคือตัวอะไร เพราะผมไม่เคยดูเหมือนกัน ดูแต่ตอนเด็กๆก็ดราก้อนบอลน่ะ จำไอ้ตัวนี้ได้ แต่ไม่รู้ชื่อเลย เคยเห็นอยู่
Clap.
มานะทุกคน เราจะแพ้แล้ว หรือเปล่า เฮ้ย เราไม่แพ้เว้ย งง เมื่อกี้เกือบจะแพ้แล้ว โอ้ จบเกม ไม่นะทุกคน แพ้เหรอเนี่ย ไม่ ไม่นะทุกคน เกมจบแล้ว เราแพ้ ไม่นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถึง 100 ก็จะไลค์ ถึงล้านก็จะปวดหน้านะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าอยากดูอีกก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย